สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ็ดหยังมื้อนี้มาขี่มอเตอร์ไบค์บ่สวัสดีจ้าพี่น้อง
Yeah. Yeah.
พาดีอ่อนมาเล่นมอเตอร์ไบค์มานี่เอาไปลูกไปจะไปเร็วเลยเด้อแม่ย่างนำบ่ทัน
Yeah. Come on there.
ไปเบิ้งเบิ้งไปเลยแม่ย่างนำดากนั่นน่ะเล็กจ้ะ มันใส่หน่อย ให้ย่างน้ำกับบ่ทันล่ะจ้ะ ย้อน นี่คุณพ่อนะ ไปแล้วดีอ่อนพุ่น บ่ย่างน้ำละ
I need a bigger one, then I would be able to stand.
มันพายายจ้ะ พาดีหน่อยออกมานอก เอ้าเอ้ากระตุกแบบนี้ กระตุกแบบนี้
Stop all the time. Mia,
อากาศดีพี่น้องมาเนี่ย
Mia,
อีหยัง
I look at all the
เบิ่งบ่ได้ลูกแม่ถ่ายรูปอยู่ถ่ายวิดีโออยู่
Yeah. It's for me very please.
พอกันคลิปหน้าเด้อครับเว้าดูลูก
Cat.
พอกันคลิปหน้าเด้อครับ ไปเลยจ้าพี่น้อง
Bye.
บ๊ายบายครับ
Bye bye, cat.
เจอกันคลิปหน้าครับ ไปเลยจ้าพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้า
Bye.
สวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ไปัแล้วครับ
บ สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ
Bye.